มานั่ง การของนักท่องเที่ยวนะฮะจะมานั่งรอตรงนี้เพื่อ ถ่ายรูปบรรยากาศสวยๆนะฮะ ถือว่าคนเยอะมากครับ ก็มา สบายดีทุกคนนอกในไทยลาว สวัสดีครับ ผมพ่อกับบ่าวลาวเช่นเคยมื้อนี้บ่าวลาวอยู่ที่ สะพานพระปกเกล้านะครับ เดินทางมาพร้อมอาจารย์ นาคุณคุณด้วยครับผู้ใดพ่อนาที่หูจักเนาะกิบ ยูทูบเบอร์เอ่อกี่เดียวบ่ กี่แรงเนาะจำซื้ออย่างเนาะ <laughs> เอามาพอกันครับมื้อนี้ก็คือ ที่เดินทางมา อ่าสวนลอยฟ้าครับเจ้าพระยา หรือตรงนี้คือสะพานพระปกเกล้ามันบ่ อ่า ว่าความอลังการ ของเมืองไทยนะครับ ที่สร้างแบบ สร้างเพื่อประชาชนเพื่อเป็นสวนให้ประชาชนได้เดินข้ามเดินเที่ยวเดินถ่ายรูปนะครับผมแล้วก็จัดสวนบนฟ้านะฮะ สวนลอยฟ้า บนข้าง สะพานพระปกเกล้านะครับพี่น้องครับ นี่คือสวนลอยฟ้าเจ้าพระยา เดี๋ยวเราจะพาเดินทางกันไปเบิงเลยครับ ไปพาพี่น้อง ไปเบิงไปชมน้ำกันครับตอนกลางคืนว่าสวยสำใด ตามไปพี่น้องครับไปกันเลย ตามไม้เท้ากายสิทธิ์ไปครับพี่น้องครับ บาดเจ็บกันยังมาหาถ่ายคลิปนะครับเพราะว่า งานการบริเหตุเนาะครับเนาะก็ถือว่ามาหารายได้ ถ้าบ่บ่มีการบ่มีงานเฮ็ดกับบ่ได้เงินครับ บ่าวขี้แดงเพิ่นก็เลยมาหาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เอฟ ซี ครับ ให้ เอฟ ซี พอได้เบิ่ง นี่ครับมาถึง จุด สวนลอยฟ้าเจ้าพระยา คือสวนนี่ก็ทำขึ้นมาเพื่อ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแหละครับ ฟังผุ่นก็เป็นสะพานพุทธนะฮะ คือว่า สะพานพุทธก็เปิดไฟสวยงามนะฮะ
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.
นี่ฮะสะพานพุทธ
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
สะพานพุทธยอดฟ้า
Maybe we could be okay.
ทั้งที่บาวเล่าอยู่บนนี่ก็คือสะพาน พระปกเกล้านะฮะ จะมีที่ให้คนนั่งเล่น นั่งพักผ่อนหย่อนใจบนสะพานฮะไม่ว่าจากข้างล่างหรือข้างบนหรือว่าสะพานพุทธ ทุกคนนั่งได้หมดฮะ เดินพักผ่อนเดินเอ่อนั่งพักผ่อนเดินเที่ยวได้หมดทุกสะพานนะฮะ นี่คือเมืองไทย เขาเฮ็ดให้ นักท่องเที่ยวได้แบบ มีความเอ่อเขาเอิ้นอย่างสะดวกสบายครับ ข้างบนอาจจะปลูกดอกไม้นะฮะ โอ้โหพี่น้องครับ ว่าสิจักรยาน หรือว่าคนออกกำลังกายก็มาจุดนี้กันนะฮะมานั่งคุยกันมานั่งพักผ่อน มาดูมานั่งชมบรรยากาศเรือครับเรือ เรือโดยสารหรือเรือสำราญที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะฮะ ก็จะเป็นใต้สะพาน พระปกเกล้านะครับ ถือว่าผู้คนเยอะแยะมากมายผู้คนหลายอีหลีพี่น้องครับเบิ่งที่แล้วครับณจุดนี้ก็คือรอดูการจุดพลุ นะฮะ แล้วก็ เป็นการอย่างก็โดรนบินโดรน แปลอักษรนะแปลตัว ดูครับว่าถ้าพี่น้องไปเบิ่งคน มานั่งรอครับ ถือว่า กับบรรยากาศที่เป็นแบบอบอุ่นนะ นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย ที่มานั่งรอชม การจุดพลุนะตรงนี้ฮะ โอ้โหแบบ ทั้งฝรั่งทั้งต่างชาติทั้งจีนเกาหลีมาหมดครับ ทั่วโลกฮะ จะมานั่งรอตรงจุดนี้นะเพราะว่าจะเป็นการจุดพลุเป็น จุดที่สำคัญของนักท่องเที่ยวนะฮะจะมานั่งรอตรงนี้เพื่อ ถ่ายรูปบรรยากาศสวยๆนะ ฝั่งนี้นะครับก็เป็นสะพานพระพุทธยอดฟ้านะฮะ สะพานพุทธหรือสะพานพุทธ นั่นเอง ว้าวก็ ถือว่าทำให้นักท่องเที่ยวนี่ติดใจฮะ สวนลอยฟ้านะ ของเมืองไทยของ กรุงเทพมหานคร ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้หลากหลายประเทศนะฮะทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะฮะมาที่นี่ เป็นจุดแลนด์มาร์ค อีกจุดหนึ่งของ เมืองไทยนะ สะพานพระปกเกล้า และสะพานพระพุทธยอดฟ้าหรือว่าสะพานพุทธนั่นเองนะ ผู้คนมากมายนั่งรอที่นี่นะฮะ เป็นที่พักผ่อน หย่อนใจ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับวันนี้ครับโอ้นักท่องเที่ยวเลยหลายหลายพี่น้องครับ นี่คือบ่าวเรา เดินทางมาวันหยุดด้วยนะฮะวันเสาร์ คนจะมานั่งดูการจุดพลุ ทั้งฝั่ง สะพานพุทธ จะมีการจัดแสดงพลุนะฮะ ถือว่าผู้คนเยอะเยอะมากๆฮะ มีทุกที่ตรงสะพานครับคือว่าบ่มีหอนหมอง ที่ยืนที่นั่งก็แล้วกันครับพี่น้องครับ ทุกคนต่างมารอดูชมการจุดพลุนะฮะ ครั้งนี้ ดูครับ ถือว่าคนมาเที่ยวหลายหลายพี่น้องเพื่อมานั่งชมบรรยากาศแล้วก็ ดูบรรยากาศ บนสะพานพระปกเกล้าจะเห็นมองลงไปจะเห็นสะพานพุทธ นะครับ ถือว่าคนเยอะมากครับ นี่ก็มา ให้เห็นบรรยากาศนะครับว่าเรามาเห็นบรรยากาศว่าผู้คน เยอะแยะมากมายอ่ามานั่ง รอชมการจุดพลุนะฮะ ตรงสะพาน พระปกเกล้าหรือว่าสะพานพุทธนะครับ เห็นได้ว่าผู้คนมากมายฮะยืนรอนั่งรอกัน เยอะมากฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวลาว ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาพบพ้อกันตอนจุดพลุนะครับเนาะ เจอกันคลิปต่อไปครับสบายดีสวัสดีครับ